บุกสวนหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้หลายหลายหน่อไม้เขาเจ้าปลูก สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้มาหาหน่อไม้พี่น้อง แต่ว่าเป็นหน่อไม้ปลูกบ่แม่นหน่อไม้อยู่ห้วยดอก
ไม่ใส่ไม่ใช่หมู
หาเลาะมึงดู ไปหาถามเจ้าใดก็บ่มีเจ้าใดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
จองไว้แล้วเขาไปขายให้ผู้ใหม่
เฮาน่ะจองไว้แต่ว่าไปนะพอดีเขาเจ้าซื้อ
จองไว้นำลูกและแม่และขายให้ผู้ใหม่
แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นปลูกหลายหลายแต่มันออกนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยคน
ถูกเพิ่งเลยเนาะอีนั่นเนาะ
คนเขาเจ้าอ่ะ ซื้อคู่มื้อคู่มื้อหน่อไม้ปงนำก็บ่ทันพี่น้องหน่อไม้ขายดี นอกจากว่าอยู่ตลาดปากช่อง
ไปกระดอกเนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นปลูกเป็นสวนเลยพี่น้องแต่ว่ามันขายดี แบบว่าแต่ละมื้อนะต้องมีคนมาถามแล้วนะ โอ้มันห้องกระโปงเนาะน้อยๆแน่ๆนะ
เอาโลด เสื้อข่อยนี่
หักมันเลยแหละ ตืมกันเทื่อได้หลาย แต่ว่าคันสิให้มีหน่อนะมันคือสิบ่มีดอก
ยากยามนี้สิหาน้อง
อันนี้มันเป็นหน่อไม้อิหยังวะหน่อไม้เลี้ยงน้องบ่
อืม
แต่ว่าเราปลูกหลายอีหลีเด้อ ในนี่นี่เคยมาซื้อหลายเทื่ออยู่เราเฮ็ดเป็นเกษตรเลยอะ ปลูกหน่อไม้เลี้ยงเอ่อหมู ตะกี้เราเลี้ยงฮอดหนูอะนะพุ่นเด้ หนูใหญ่ๆหนูพุกนะพี่น้องแต่ว่ามันออกหนีเบิดแล้ว พุ่นไปเบิ่งทางลาว นี่ทุกคนเจ้าของสวน เราอยู่แบบอย่างพอเพียงเลย
วายคือทางลูก
ปลูกหน่อไม้ขาย
ลูกอาย
มันก็อยากอันนั้นอยู่เนาะ อีหยังคือว่าเจ้าก้นคลองมันคือบ่อันนั้น มันคือบ่มีน้ำบ่ได้เอาน้ำเขาบ่
เขาอยู่ผู้เดียวเขาเขาบ่ได้เฮ็ด
อืม
สมมติเราไปฮอบที่เรา
ก้น
อยู่บันซิมก็บ่มีบ่
บ่มี แต่ว่าเพิ่นก้นคลองอะทางโซลาร์เซลล์คักแน่เด้พี่น้อง
อยู่บันซิมนะ
ครับอัน ไป
คือสิขายดีเนาะเขาคือสิมาถามคุมื้อเว้ย
สมมติเราจอกไว้กับลูกล้าและแม่ล้าอะไรไปขายผู้ไม่
อืม ดูบ่ได้บ่
เออลงไปบ่ทันเขาเจ้า
ล้าและทิพย์ทิ้งอ้ายสุภาพเซ้ย
หน่อไม้หนาๆนี่นะไผก็ซื้อเนาะมันขายดีอีหลี
เราก็เบื่อกับกับน้องนี่แล้วปากคอ ของคำโลเด็กปลาคอเอาบ่บ่อยากปลาคอบ่
ปลาคอน้องนี่
อืม
ปลาก็คือว่าหั่นแหละ
อยากนั่น
มีต้มปลากับแกงหน่อไม้นะบ่สู้แกงหน่อไม้ดอก
โอ้ยอันเดียวถ่ายไม่ใส่ผักละอุ๊เด้อ
เก็บแล้วนะ
เจ็บกระรถท่าให้หมู่เบิ้งอยู่เฮ้ยเนาะ
นี่ทุกคน เราเลี้ยงปลาพร้อม
เราขึ้นมาแต่นอง
อันนี้เป็นปลาที่เราดูดขึ้นมาแต่หนอง แล้วก็มาใส่บ่อไว้
โคตรลายเลย
เราเฮ็ดอันอ่างไว้พี่น้อง
มาข้อกับประตู
ก็อ่างไว้ นี่ทุกคน นี่ใส่
เห็นอยู่นะเวลาหนึ่ง
โอ้น้ำมันขุ่นแล้วคุณอยู่แจ๋พุ่น แนมบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยมันจะปลาข้อกับปลาดุกโอ้หลายอีหลี แต่ว่าน้ำมันบ่ใสเลย
อันนี้กับป่าได้
ปลาอีกบ่อยู่หั่นกะ นี่ทุกคนเป็นเบิ่งในหัวสองๆนะ แต่ว่าพี่น้องก็จะบ่เห็นดอก
รถป่าใหญ่กับมีให้จะบ่เพิ่ง
นี่ มีแต่ปลาคอ นี่อันนี้เป็นปลาในหนองเลยปลานาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยว แต่ว่าเราดูดขึ้นมาใช้อ่างเลย นี่ทุกคนอันนี้ก็ปลาอีกแล้ว นี่ แล้วก็อ่างเลี้ยงไว้
เออ
พี่น้อง นี่ตัวใหญ่เลย แล้วดูดขึ้นมาแต่หนองแล้วหนองแล้วมันแห้งแล้วเอาขึ้นมาใส่อ่างไว้ ก็เป็นแบบเกษตรจักบ่เคยเห็นปลา
ป่ายังใช่ปะ นะ
จักมันจะคือปลาอหยัง วนหาหาจนได้เฉยทุกคนมึงเนี่ย
ยังบ่ได้ย่าอยู่กับกังวล
ตะปูดตะปีดเนาะมันบ่อันนั้นถ้าแม่นว่าเจ้าหดน้ำตลอดคือสิออกหลาย
อืม
นี่นะทุกคนหน่อไม้ ติดซิง บ่ฮอดโลซ้ำทุกคน อันนี้คือใบยานาง หลายคนสิบ่เคยเห็นต้นมันแต่ว่าหลายคนก็สิเคยเห็น
มันบ่ได้
มันสิเป็นเครือเนาะทุกคน มันเป็นเครือเป็นเครือลามไปเนาะ แต่ว่าหาเลือกเอาใบแก่ๆ มันบ่มีมันแห้งกุ้นๆอยู่
แห้งชุมผ้าไปแล้ว
หาหน่อไม้มาก็มาเอายานางพี่น้อง เก็บเร็วๆสิ
ไอ้เป๊ะไป
อืมเอาเอ๊ ยานางก็ปลูกไว้พร้อมอีกสุดยอดเลย
เอาไปซื้อน้ำปลาร้า กับเอาในสวนน้ำ
เอาในสวนนะได้อยู่สามอัน พอแกงอยู่
พอแกงหน่อยนึง
สดสามบาทเบิด
บ่ให้สดแห้งเลยอยู่ในสวน
อันนี้คือใบยานางนะทุกคนมันสิป่นอยู่กับใบพลู ของแม่เฒ่าแล้วปลูกไว้
กินโดด
เจ้าก็แกงหน่อไม้บ่
แล้วเราจนสิกินแล้ว
แล้วน่ะแกงสุกแล้วแล้วนะ
ช่วยเขาแน่
เก็บเอาเลยทุกคน ของเราเอง ของไม่เฒ่าขอยเอง เก็บเลยบ่ต้องเกรงใจ
แล้วน่ะเป็นเป็นแล้ว
อันนี้คือใบยานางสดๆเลยนะทุกคน หลายคนก็สิเคยเห็นแต่แถวตลาด
โอ้แถวป่าแถว
บ่มีเด้อนางแถวป่านะ
ป่าอันบ่แม่นบ้านเฮา
ป่าบ้านเฮาเชิญ
ทางไปบ้านโพนนั่น
เชิญไปหาโลดคันบ่หามาปลูกนะจ้างก็บ่มี
ทางไปบ้านโพนนั่นอึดบ่
นอกจากว่าแถวดงใหญ่จั่งสิมียานาง
ดงแถวดงนะข่อยจะไปปลูกไว้
นี่ เอาหลายแท้บ่เนี่ย นี่ทุกคนหน่อไม้นะพอแล้ว
ไปกันเดียวไปมาก่อนเอาก่อน
ป้าดเถอะ
นี่จังหวัดอะไรเลี้ยงน้องของแท้นะหัวหน้า
สิช่างหลางอยู่พี่น้องเลย ถามแล้วตัวเฮาแล้วว่ามันบ่มี
ป้า
ขายดีอีหลีเนาะหน่อไม้นี่โพดโพ
บ่ได้ขาย เราให้
ให้มาแกง เจ้าคือดีแท้
กูปั่นสิขาย
บ่เจ้าคือดีแท้แม่เฒ่า
เราพอเงินเลยเฮ้ยเนาะ
แล้วพอเงินล่ะ
กูไม่ได้อึดเงิน
<laughs>
อีนางบ่ได้แกงคือเอาไปแกงเลย
นี่นี่เอาสามอันก็พอนี่ เอาอีกอันหนึ่งตัวนี้
อ่ะทอกนะคะ
อืม มีแต่ผู้อยากได้
เดี๋ยวจักกูสิเฮ็ดได้ได้กูบ่จักแนวแน่นี่มันพอบอกเอาพร้อมกันนี่คือนั่นนี่นะจิ้มจิ้มอยู่มาหาบ่นะ
นี่ทุกคนเขาได้มาแล้ว ได้ทั้งได้นางได้ทั้งหน่อไม้
ไปไปหาช่วยนะอาบน้ำพู
มาแก้บัดนี้ หามาแล้วแล้วก็แก้ทุกคนสิแกงเที่ยงพี่น้อง นี่แหละแนวกินเที่ยงของเฮา
ส่วนในห้องนอนตัวนั้น
พากันไปเลาะหาแต่เช้านั่นนะกว่าสิได้
มันฮ้อนมันนอนบ่ได้กลางคืนนะ
ไปหลายบ่อนพี่น้องนะ
ว่า โคตรเหาะเลย
ไอพูดนะ ยาได้ยา มันอยู่เท่าไหร่
บัดยามมื้อเช้ามาพัดลมอยู่เด้อ
หาพันได้อยู่บ่
ฮ้อนแต่ยามกลางคืนช่วงค่ำ
ประมาณว่าเราจะเราผิดเนี่ย ตอนแรกก็ช่างเลย
เฮาอยากออกมานอนอยู่เนาะ
ห้องนอนห้องเขาพุ
ห้องตัวนี้นะทางห้องนะนะ บ่เป็นห้องอีมี่
บ่อน
ทางบ้านห้องน้ำมันข้างทางมัน
บ่อนนอน มันยาวอันนั้นนะ
โป่งทงเสียนั่น
มันยาวกว่าห้องอันนั้นบ่แม่น
กันยาวหันแล้ว
นั่นแหละเราเห็นอยู่ มันสิเท่าใด อาจารย์ว่าได้อยู่แล้วไปถามมึงคืนแล้ว
สี่หมื่น ไปจำ
นี่ก็คักหน่อไม้อันนี้แหละ
อ่อนๆเลย
อ่อนเป็นตาแซ่บแม่สนุยไปเอาหานั้นให้หนีไปจ้ะ
กันนี้เดี๋ยว
ในใช้ในปองมาเลย
สี่ทางหลังเด้สามอันแล้วก็องเฮา
เด่น อันนี้ ตาม
คือจะว่าบอกแค่นี้นี่
มันเกิดอยู่ในอยู่คันแม่นรดน้ำน่ะมันก็สิเกิดหลายอยู่
ตะกี้น่ะมันเชื่อกันน้ำวันพระกันนะ
โอ้ยแมวนะ เราไปเบิ้งซื้อของเขาเลยไปเบิ่งละ
เจ้าก็เอาออกที่ป่า
ไปกัน อืม
อืมจะผัดจุดของ
จนเราบอกเลยว่าหอมอะ กลับไม่ใช่พอกัน
แกงแซ่บๆเด้อไปหามาเตอเตอแอะเพื่อสิได้เอง
เราบ่มีงานมา
นี่แหละ
เพื่อสิได้ทุกคนเลย เลาะหอบทีบเลย
แต่แต่แต่ ของค้าค่ะ
มันค่า
แท่นเฮามาเอาในนี่บ่อนเดียวแล้วก็จบ บ่ฮู้ว่ามันสิหลายปานนี้เราบอกเฮาถามเราเมื่อวานเราว่ามันบ่มี
มันใหญ่ไว้หรือไม่อันนี้นั่น
แม่นระยะมันบ่พอกันไฟกับแบน
มันซุ่ม แล้วไผก็ขอลาวเฮ้ย
มันลายไปเลยเราจะจะแก่
ไฟกับแบน
เราก็เลยจักสิให้ไผแหน่
เห็นแต่น้ำลาวบนเดียวแล้วเดี๋ยวมา
โอ้
แบบมันออก มันเลี้ยงน้องให้เนาะมันออกตลอด
น้ำเราเกลือหมูแล้ว
ออกต่อๆๆไปขยาอยู่ทุกคนเลย
เกลือหมูแล้วก็ถอกแจ๊ใจ
พุ่น พร้อมเลยเนาะ
แบบมันมีพุ่นแล้วมันซุ่ม
ซึม
พอดีแล้วได้แกงอยู่ดอก แต่ว่าหน่อไม้ยามนี้มันหายาก
โอ้ยเป็นแต่อันนี้กูเอ้ย
ตั้งไว้แม่เราอยู่ในเงินเองนั่นมันสำคัญมันเลย
แล้วแม่ใต้ได้บ่ได้บ่
ปาดงามอีหลีแล้ว แกะออกแล้ว
อ่อนๆ จนบ่อยากแก้แบบนี้
ตัวน้อยนะมันแกะยากคือ มันคือตัวใหญ่เด้ตัวใหญ่แกะง่าย
อันนี้มันต่างกันไอ้ละ
มีอยู่เขาโมกันละ
ตัวนี้นะมัน
ไม่ทำนุ้ยละ
อันนี้มันเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องมันอ่อนนะทุกคน
อ่อนอันนี้มันแข็ง แข็งกับอ่อนอยู่ แซ่บได้หมู มันจะขึ้นทำไมต่าง
เบิ่งแต่เสียงกาบมากะฮู้แล้วนะว่ามันแข็ง ดังกรอบๆ
เอ๊ะได้ทำไม ตัวนี้แล้วว่าให้ตัวนี้
ดีแล้วเจ้ายังได้ส่ำนี้
โอ้
คันไปหาสวยกว่านี้นะเบิด
เอาว่า
อันนี้นะเอาใส่อันนี้นะ
น้ำปลาร้า
เท่าใดนี่
สามสิบบาท มันมีแต่ตะปูดมัน
เดี๋ยวนี้ยังเอาสามสิบบาทจะขายเนี่ยขายกาบมันบอก
โยเขาก็ขึ้นตาสร้างข้างแน่
นี่มันนักอันนี้มัน
เมื่อเรากูบริมากทำไม
คันแม่นมันมีแต่ใหญ่ๆแล้วนี่เขาแห้งสิเอาหลายแหละ
แม่นมีอยู่บริสวนนี่กะ
กันในนี่แล้ว
นี่เด้ในสวนนี่ก็ได้สามอัน
ถ้าแม่นหดน้ำตลอด
มันแข็งทำไม
มาหันได้มีเอาไปแกง มันกำลังออกอ่ะ แต่มันยาวแบบมันจังหักทำไม
อ้างให้มันเปลี่ยนทำไมเลยแต่ว่ามันออกหมดแล้ว
ทาง เอาไว้มันให้งัว
นี่ทุกคน ยานางพร้อมน้ำใหม่พร้อม มีแต่สิแกงเที่ยงพี่น้องบัดนี้ ได้หลายอยู่เด้ หาเลาะตื่มกัน นี่ทุกคน อาหารเที่ยงวันนี้ เดี๋ยวพอกัน อี พี สองพี่น้อง